สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับผมในรายการ Giff Me Five ครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของความสวยความงามแล้วนะครับ เรื่องของรูปร่างเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องทีเดียวครับที่หลายๆคนให้ความสำคัญครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมได้ยินมาคำคำหนึ่งเขาบอกว่าผิวเปลือกส้มเนี่ยมันคืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันครับ กับเภสัชกรหญิง วิจิตราตงศิริครับอยู่กับเราแล้วครับ หรือคุณเชอรี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเชอรี่ครับ วันนี้เนี่ยอย่างที่พูดไปตอนแรกเขาบอกผิวเปลือกส้มนะครับ ก็ทำให้นึกถึงเรื่องของเซลลูไลท์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเชอรี่ครับเซลลูไลท์มันคืออะไรอะครับ
ค่ะ เซลลูไลท์เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะส่วนผิวเปลือกส้มก็คือชื่อภาษาไทย
ครับ
ง่ายๆแค่นี้เอง
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันจะมีชั้นไขมันนะคะก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มไม่เหมือนกับกระดาษไม่เหมือนกับโต๊ะใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าในภาวะที่เราเสียสมดุลเช่น
ครับ
กินอาหารพวกแป้ง
อืม
น้ำตาล
อืม
ไขมันกินเยอะแล้วก็ไม่ออกกำลังกายนะคะ
ครับ ครับ
ไอ้พวกไขมันพวกเนี้ยมันก็จะมาสะสมตามเซลล์ไขมัน
อืม
แล้วก็ทำให้เซลล์ไขมันที่มีอยู่เนี่ยมันพอง
ครับ
พองตัวขึ้นมา แล้วบางทีไม่พองอย่างเดียวค่ะ น้ำในเซลล์เนี่ยมันรั่วออกมาด้วย
อืม
แล้วการที่เซลล์ไขมันพองเนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้าทิชชูหรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มันหุ้มเซลล์ไขมันมันไม่พองด้วยนะคะเพราะว่าพวกอาหารแป้งเนี่ยมันไม่ได้ไปไปบำรุงกลุ่มโปรตีน
ครับ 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 ครับ
นี่ไอ้เจ้าทิชชูพวกนี้มันก็จะยึดให้เซลล์ไขมันผิดรูปผิดร่าง
คือเหมือนกับว่ามันปลิ้น
มันปริ้นค่ะ
อ
ผิดืรูปผิดร่างพองไปทางนู้นบ้างทางนี้มั่ง
ม ว้าว ครับ
ดูด้วยตาเปล่าก็เลยเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาค่ะ
ครับ อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผิวเปลือกส้ม
ผิวเปลือกส้มค่ะ
อ๋อ คราวนี้คุณเชอรี่ครับ คำว่าผิวเปลือกส้มเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นระยะไหมครับว่าระยะไหนเริ่มเป็นระยะไหนเป็นเยอะอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ แบ่งอยู่แล้วค่ะ ในทางการแพทย์นะคะ ที่น่ากังวลก็คือแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของคุณผู้หญิงที่มีอายุ
ครับ
ยี่สิบ ปีเป็นต้นไป
ครับ
เริ่มมีเซลลูไลท์แล้วค่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ร้อยคนนี่เป็น แปดสิบห้า คน
ใช่ค่ะเพราะผู้หญิงเนี่ยจะโชคร้ายกว่าผู้ชาย
ครับ
ตรงที่ว่าไอ้เซลล์ไขมันที่ว่านะคะ มันเรียงตัวเป็นแนวตั้ง
ครับ
พอมันพองมันก็พองได้สบายๆเลยค่ะ ในขณะที่คุณผู้ชายเนี่ยจะเรียงตัวเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
อืม คือเอียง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 
เอียงๆค่ะ ไอ้เจ้าทิชชูที่มันมาหุ้มเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างแข็งแรงกว่า
ครับ
เวลาขยายตัวมันก็จะมันก็จะขยายไม่ออกเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายไม่น่าจะมีโอกาสเกิดเซลลูไลท์
ครับ ครับ
ยกเว้นว่าคุณผู้ชายคนนั้นได้รับฮอร์โมนเหมือนคุณผู้หญิงนะคะ
อืม
ฮอร์โมนของคุณผู้หญิงเนี่ยจะส่งผลให้ทำให้เซลลูไลท์เนี่ยมีการพองได้มากขึ้นโดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นภาวะความรุนแรงก็คือคุณผู้หญิงที่มีการแปรปรวนของฮอร์โมนมากๆเช่น
ครับ
อาจจะเกิดจากการรับประทานยาคุม
ครับ
เกิดจากการตั้งครรภ์นะคะหรือแม้แต่แปรปรวนเพราะอาหารการกินอาหารแป้งเยอะ
ครับ อืม
ไขมันเยอะก็ทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนนะคะ
อืมๆๆครับ
มันก็จะทำให้เกิดเซลลูไลท์เร็วขึ้น
ครับ
เวลาเราเริ่มบิดบิดกล้ามเนื้อนะคะเช่นบริเวณท้องแขนอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ ท้องแขน อืม
ถ้าบิดปุ๊บเห็นเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำอันนี้ระยะเริ่มต้น
ครับ ครับ
ถ้าอยู่เฉยๆไม่บิดเรียบๆเนี่ยไม่เห็น พอบิดปุ๊บเห็นคือระยะเริ่มต้นค่ะ
ครับ
ส่วนระยะที่สองก็คือยืน
ครับ
พอยืนปุ๊บจะเห็นมันห้อยลงมาเป็นคลื่นคลื่นนะคะ
อืม อืม
เป็นคลื่นคลื่น
ครับ
หรือเวลาเราเดินตามใครที่เขาขึ้นสะพานลอยแล้วมันก็กระเพื่อมกระเพื่อมนั่นแหละค่ะ
ครับ <laughs> อันนั้นต้องสังเกตนะครับ
ค่ะระยะที่สอง
แต่แต่แต่คุณผู้ชมต้องอย่าไปตั้งใจมองนะ เดี๋ยวเขารู้
<laughs> ค่ะ
ครับ
ระยะที่สองเนี่ย
ครับ
มักจะเกิดประมาณอายุสัก ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
มักจะเกิด ส่วนระยะที่สามก็คือไม่ต้องทำอะไรค่ะนั่งเฉยๆมองดูก็เห็นละนะคะอันนี้คือระยะที่รุนแรงที่สุด
ครับ อืม
ซึ่งถ้าถามว่าระยะรุนแรงนี่เกิดอายุเท่าไหร่คำตอบคือ
ครับ
ถ้าคนไหนไม่ดูแลน้ำหนักตัว
ครับ
มีการอ้วนเร็วลงเร็วก็มักจะเกิดตั้งแต่อายุ
ครับ
ยี่สิบ ต้นๆก็เกิดได้แล้ว
คือ
หนึ่ง สอง สาม แบบพัฒนาเลยค่ะ
คืออายุน้อย ๆ นี่ก็เริ่มมีแล้ว
ค่ะพัฒนาเลยค่ะ หรือคนที่มีโรคผิดผิดปกติของฮอร์โมนนะคะเช่นฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ อันนี้ก็ทำให้การเผาผลาญในร่างกายลดลง พอเผาผลาญลดลง
อืม
เซลล์ไขมันก็ยิ่งสะสมมากขึ้น ก็มีโอกาสเกิดเซลลูไลท์
อืม
ทีเนี้ย
ครับ
เป็นที่น่าสงสารตรงที่ว่าคนที่ไม่อ้วน
ครับ
คนผอมๆก็เป็นเซลลูไลท์ได้
เป็นได้ด้วยเหมือนกัน
เป็นได้ด้วยค่ะถ้าไม่ออกกำลังกาย
ครับ
เพราะว่าทุกคนมีเซลล์ไขมันใต้ผิวถ้าไม่ออกกำลังกายปุ๊บ
ครับ
อาหารที่กินเข้าไป ร่างกายที่อายุมากขึ้นนะคะ
ครับ
ฮอร์โมนลด มันก็ไปสะสม เพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งคนอ้วนแล้วก็คนผอม
คุณเชอรี่ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเซลลูไลท์เนี่ย พอพูดถึงเรื่องของเซลลูไลท์เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเกิดได้ในส่วนไหนของร่างกายเราบ้างครับ
จริงๆแล้วในระดับรุนแรงนะคะ เกิดในทั่วร่างกายค่ะ
ครับ
คือที่หน้าก็ยังได้เลยหน้าเป็นห้อยๆ
หน้าก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ นั่นคือระดับรุนแรงแต่ถ้าระดับเริ่มต้นจริงๆเนี่ย
ครับ
ท้องแขน
มาก่อน
นะคะท้องแขน แล้วก็ต้นขา
ครับ
สะโพก
ครับ
ก้น
ครับ
หน้าท้องค่ะค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะถ้าที่ อย่างที่หน้า อย่างบางคนบอกว่า กินแป้งเยอะหน้าบวม กินน้ำตาลเยอะหน้าบวม
ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับ ที่บวม ๆ นั่นคือเซลลูไลท์หรือไขมันใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าเขาไม่ได้เป็นโรคอื่นๆนะคะที่ทำให้หน้าบวมเนี่ย
ก็คือ ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเซลลูไลท์ค่ะ
ครับ เอ่อ ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับคุณเชอรี่ครับว่า เอ๊ะ ทำไมบางคนเนี่ยนะครับ อย่างทานแป้งเยอะหรือทานน้ำตาลเยอะแล้วเนี่ย ปรากฏว่าบางคนเนี่ยทำไมถึงไปบวมเฉพาะต้นขา ทำไมไปบวมเฉพาะต้นแขน หรือไปบวมที่ท้อง หรือไปบวมที่หน้าอะครับ
อืม อาจจะเป็นลักษณะพันธุกรรมของเขาด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะวิถีชีวิตด้วย
อืม ครับ
บางคนอาชีพนั่งทำงาน
ครับ
มันก็มากองอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ที่หน้าท้องที่ก้น
อา
แต่ถ้าเขาอาชีพแบบว่าเป็น เอ่อ ทำงานกรรมกร หรือว่า
ครับ
เอ่อ ต้องใช้แรงงานเนี่ยเซลลูไลท์มักจะเกิด
ครับ
ท้องแขนมากกว่า ที่ที่ก้นอะไรมักไม่ค่อยเกิดค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาต้องออกแรงตลอดเวลา
อืม อ๋อมันต้องใช้ ใช้แรงใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
คราวนี้ เอ่อ ทำไมผู้หญิงหลายคนเนี่ย อย่างที่ทราบกันว่าหลายคนกังวลมากนะครับ ในเรื่องของเซลลูไลท์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความสวยความงามด้วย คราวนี้เซลลูไลท์เนี่ยมันมีอันตรายไหมครับ
อันตรายอันดับที่หนึ่งที่ผู้หญิงนึกถึงก่อนเลยก็คือมันทำให้เราไม่สวย
ครับ
มันทำให้เราไม่สามารถใส่เสื้อผ้าบางชุดได้นะคะ
ครับ ครับ
ยิ่งบิกินี่เนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะคะ
อืม
เอ่อ อันนั้นคือด้วย ด้วย ด้วยความงามแต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเราพบว่าไอ้เจ้าเซลล์ไขมันที่มันขยายตัวออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะไปเบียดระบบต่อมน้ำเหลือง
อืม
ระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองทำให้ท่อน้ำเหลืองอุดตันค่ะ
ครับ ครับ
พอท่อน้ำเหลืองอุดตันเนี่ยก็จะเกิดการไม่สามารถส่งผ่านของเสียจากเซลล์กลับเข้ามาได้นะคะ
ครับ
ไม่สามารถรับเอาอาหารจากเส้นเลือดเข้ามาได้อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองก็คือทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดเนี่ยเสียไปด้วยเพราะว่าก็รับอะไรมาไม่ได้
อืม
มันก็เริ่มไม่ไหลเวียน
ครับ
เพราะมันก็ไปเบียดหลอดเลือดเล็กๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ก็อาจจะร้ายที่สุดถึงขั้นแบบว่าหลอดเลือดอุดตันในอนาคตได้ค่ะ
อืม ครับ คือเลือดเหมือนเลือดวิ่งผ่านเส้นเลือดเหมือนเลือด เอ่อ เส้นเลือดคือเหมือนสายยาง
ค่ะ
แล้วสายยางมันโดนเบียด
โดนบีบค่ะโดนบีบค่ะ
เออเลือดก็ไหลเวียนไม่ได้สะดวก
ใช่ค่ะ
ครับ คราวนี้แล้วถ้าคุณผู้ชายล่ะครับ อันตรายของคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงนี่เหมือนกันหรือต่างกันยังไงไหมครับ
เอ่อ ถ้าคุณผู้ชายที่บังเอิญมีเซลลูไลท์เนื่องมาจากน้ำหนักตัวเยอะและมีการแปรปรวนของฮอร์โมน
ครับ ครับ
ทำให้ผลิตฮอร์โมนคล้ายฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
หรือคุณผู้ชายที่รับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ
ครับ
อันตรายก็ใกล้เคียงกันเพียงแต่ความรุนแรงมักจะน้อยกว่า
อืม
เพราะลักษณะการเรียงตัวของเซลล์ไขมันทำให้ช่วยให้การรุนแรงน้อยกว่านั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ วันนี้เนี่ยก็ทำความรู้จักกับอันตรายที่เกี่ยวกับเรื่องของเซลลูไลท์ไปพอสมควรทีเดียวครับ คราวนี้เรื่องของผิวเปลือกส้ม อันเนี้ยสงสัยและอยากรู้มากว่าทำไมเขาถึงได้บอกว่าผิวเปลือกส้มมันคือเซลลูไลท์
ค่ะ
แล้วที่เอพูดเนี่ย อันนี้นะฮะหลายคนไม่รู้ว่าสงสัยเหมือนผมหรือเปล่านะ และที่บอกเปลือกส้มเนี่ยมันเป็นส้มอะไร แล้วเขาเปรียบเปรียบมาจากส้มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> อืม ก็คงไม่ใช่ส้มที่ผิวเกลี้ยงๆอะค่ะ น่าจะเป็นส้มฝรั่งมากกว่ามั้งคะส้มฝรั่ง
ฮะ อืม
ส้มเมืองนอกที่มันผิวขรุขระขรุขระนะคะ
ครับ
เพราะว่าลักษณะของเซลลูไลท์ลอง ลอง ลองทำดูนะคะ ที่บ้านลองทำดูถ้าเกิดเราแบบเราบีบแขนเข้าไปนะคะ
ฮะ ที่บ้านลองทำตาม อา
แล้วมันเกิดเป็นตะปุ่มตะป่ำอะนึกถึงพวกส้มอะไรที่มัน
ครับ
ที่มันเป็น ดิฉันก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน
มันจะเป็น มันจะเป็นรูๆฮะ
ที่มันเปลือกกระปุ่มกระป่ำใช่อะค่ะ เป็นกระปุ่มกระป่ำอย่างนั้นแหละ เพราะเนื้อเยื่อมีการดึงรัดไม่เท่ากัน
อ๋อ อ๋อ คือเหตุผลที่พอ พอบิดเนื้อ บิดเนื้อปั๊บ หรือดันเนื้อปั๊บเนี่ย มันจะเป็น เป็นหลุมๆๆๆๆๆอย่างนั้นไหมครับ
ค่ะเป็น
อ๋อเป็นคลื่น
คลื่นๆ เป็น เป็นขรุขระค่ะ
ๆเป็นผิวลักษณะขรุขระ คือ คือดูแล้วมันไม่เรียบ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือตรงนั้นแหละคือมีเซลลูไลท์แน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับ ตรงอื่นเนี่ยเช็คได้ แต่คราวนี้ที่หน้ามันเช็คเซลลูไลท์ยังไงครับเนี่ย
ที่หน้าอาจจะเช็คยาก เพราะเป็นกรณีรุนแรงที่จะแบบมีเซลลูไลท์ที่หน้า
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือมักจะเห็นดูหน้าห้อยมาก มากผิดปกติ
ครับ
เอ่อ บางทีเราเรียกว่ามีเหนียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆๆครับ
ก็ก็คือลองลองลองลูบเหนียงดูนะคะ
ๆรูปเหนียงดู
มันก็จะเป็นขรุขระขรุขระเนี่ยแหละ ก็เป็นแบบเหมือนมีไขมันแบบเร็วๆๆๆอยู่ข้างใต้ผิวเนี่ยแหละค่ะ
อืม อ๋อครับครับโอ้น่าสนใจมากทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังยังคุยกันต่อนะครับเรายังคุยกับคุณเชอรี่อยู่นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรื่องของเซลลูไลท์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆกำลังสนุกเลยทีเดียวครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย
ค่ะ ค่ะ
Giffarine อี จี ซี จี Max ครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับ